มอมยาเสี่ยจิวเวลลี่ ม้อยกระรอกคาโฮเต็นลากตัวกระทืบกระอักเลือด ชิงทองและเงินสดทิ้งศพตายเน่า5 วันหนอนไฉยั่วเยี้ย จับแมงดาตีนโหด สารภาพไม่สะทกสะท้านบอกเสี่ยกลับจากส่งของกรุงเทพเกิดอารมณ์กระสันขอขึ้นห้องกับอีตัวเห็นสร้อยทองอยากได้วางแผนชวนกินเหล้ามอมยาแล้วฆ่า ความโลภเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเราต้องเกิดทุกข์แต่ถ้าคนเราเกิดทุกข์เพราะความโลภโดยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมันก็ไม่เป็นไร แต่ความโลภ ทำให้คนเราขาดสติสัมปชัญญะจนระงับความโลภไว้ไม่อยู่แน่นอน คือความทุกข์กับผู้อื่นจะต้องเกิดตามมา ดังเหตุการณ์ที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เมื่อเวลา 13:45 น.วันที่ 27 มกราคม 2530 ขณะที่ร้อยตำรวจโทนพดลแจ่มสว่างร้อยเวรสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามปกติ ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พลันได้รับแจ้งทางวิทยุจุดตรวจชัยมงคลว่านายสินพลายโยงอายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 29/1 ตำบลชัยมงคล อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ว่าพบศพชายถูกฆ่าตาย อยู่ริมถนนทางเข้าวัดปากบ่อตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ให้ออกไปชันสูตรและตรวจที่เกิดเหตุด่วน หลังได้รับแจ้งหมวดหนุ่มรูปหล่อรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นจากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงศรวชิราธรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครพันตำรวจโทสมนึกรวมรังสรรค์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองสมุทรสาครพันตำรวจโทไวยพจน์โชติธาดา สารวัตรสอบสวน1และพันตำรวจตรีพรชัยเบญจาธิกุลสารวัตรสอบสวน2เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุบริเวณทางแยกเข้าวัดปากบ่อ ห่างจากทางแยกสมุทรสาครประมาณ8 กิโลเมตรลึกเข้าไปในซอยประมาณ 3.5 กิโลเมตรซึ่งเป็นซอยวัดดังกล่าวมีเพิงจากที่ปลูกอยู่ริมถนนคล้ายเป็นที่พักร้อนหลังเพิงจากดังกล่าวทันทีที่ชุดกำลังของเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงทุกนายก็ต้องยกมือขึ้นอุดจมูกเพราะกลิ่นเน่าได้กระจายอยู่บริเวณนั้นอย่างตลบอบอวนแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ย่อท้อบุกฝ่าดงหญ้าเข้าไปจนพบศพ ลักษณะขึ้นอืดมีหนอนชอนไชยั่วเยี้ยจำหน้าตาไม่ได้ อยู่ในลักษณะนอนหงายมีกางเกงพันคอไว้ ลิ้นจุกปาก จากการชันสูตรพลิกศพของเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวพบว่าตายมาแล้วประมาณ 5 วัน มีรอยถูกสุนัขแทะบริเวณข้อมือ จนมือเกือบขาด นอกจากนั้นลำคอยังอยู่ในลักษณะหัก จนคอหมุนได้รอบ มีรอยฟกช้ำดำเขียวตามใบหน้าและลำคอหลายแห่ง จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียด เจ้าหน้าที่พบไฟแช็กตกอยู่1อัน และพบใบสั่งของเครื่องประดับจิวเวลรี่ พร้อมทั้งแบบต่างหู ซึ่งทำด้วยเปลือกหอยชนิดต่างๆตกอยู่1ใบ ในใบบิลและใบสั่งของดังกล่าวทราบว่า ออกโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานพิพัฒน์อยู่ที่เลขที่ 950/5 ปากซอยตากสิน 18 ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงธน กรุงเทพมหานคร จากหลักฐานสำคัญดังกล่าวกำลังชุดสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสมุทรสาคร ก็ได้เดินทางมาที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานพิพัฒน์ที่กรุงเทพจนทราบชื่อผู้ที่ถือใบบิล และใบสั่งงานใบนี้คือนายไต้บุญหรือเฉย สุดบูชาศักดิ์อายุ 44 ปี อยู่บ้านเลขที่ 35/1 หมู่ที่ 4 ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นเจ้าของโรงงานทำต่างหูเปลือกหอย ซึ่งตั้งอยู่ที่ 303 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยทางห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานพิพัฒน์เปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ว่า ใบสั่งงานและใบบิล ลงวันที่ 21 มกราคม 2530 ดังกล่าวนั้น นายไต้บุญหรือเฉย ได้มาส่งตุ้มหู ซึ่งทำด้วยเปลือกหอย และรับใบบิลและใบสั่งงาน ซึ่งเป็นแบบต่างหูเปลือกหอยชนิดต่างๆ ในวันที่ 22 มกราคม 2530 แล้วกลับไป จึงเป็นที่แน่ใจว่า ผู้ตายเป็นนายไต้บุญหรือเฉย สุดบูชาศักดิ์เสียร้านต่างหูอย่างแน่นอน ด้วยความสามารถของเจ้าหน้าที่สายสืบ ประจำกองกำกับการตำรวจภูธรสมุทรสาคร และด้วยความร่วมมือของป่าซี เจ้าของซ่องแห่งหนึ่ง ในซอยกิโลหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีในบรรดานักซิ่งราตรีว่า เป็นศูนย์รวมซ่องโสเภณีแหล่งใหญ่ ในจังหวัดสมุทรสาคร นอกจากทางรถไฟและท่าฉลอมที่มีเปิดบริการลูกค้าเป็นประจำทำให้เจ้าหน้าที่ทราบว่า ผู้ต้องหาที่ฆ่าเสี่ยไต้บุญคือ นายเจี๊ยบ และนายแผนสองแมงดาคุมซ่อง ซึ่งนายเจี๊ยบคุมอยู่ซ่องป่าซีและนายแผนคุมอยู่อีกซ่องหนึ่ง แถวทางรถไฟ โดยสองฆาตกรใช้นางสาวรุ่งเป็นนางนกต่อ ล่อให้เสียหลงเชื่อตายใจ จนถูกมอมยานอนหลับ และถูกฆ่าตายดังกล่าว จากแนวทางการสืบสวน หลังจากเจ้าหน้าที่สายสืบรู้ตัวบุคคล ในการร่วมสังหารเสี่ยไต้บุญเรียบร้อยแล้ว ต่อมาทางกองกำกับการตำรวจภูธรสมุทรสาคร โดยคำสั่งของพันตำรวจเอกพงศร วัชราธรผู้กำกับการตำรวจภูธรสมุทรสาคร ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกตามล่าฆาตกร1ใน2คือ นายเจี๊ยบ ซึ่งสายได้รายงานว่า หลบหนีออกจากสมุทรสาครไปยังจังหวัดกระบี่ เพราะนายเจี๊ยบมีแฟนเป็นสาวเหนือ ทำงานหากินอยู่ที่จังหวัดกระบี่ แต่สายสืบต้องผิดหวังเพราะฆาตกรไปถึงไม่พบแฟนประกอบกับคิดว่าข่าวทางสมุทรสาครเงียบเฉยเพราะกว่าจะพบศพฆาตกรก็คืนมายังรังเก่าคือบ้านป่าซีในซอยกิโลหนึ่ง และทันทีที่นายเจี๊ยบกลับคืนสู่ถิ่นเก่าสายของหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจได้รับแจ้งจากกรรมกรสามล้อทันทีถึงการกลับมาของนายเจี๊ยบและในทันทีที่ได้รับแจ้งร้อยตำรวจโทคำรณบุญเลิศรองสารวัตรสอบสวนจ่าสิบตำรวจวิชัยทุ่นทั่ง และสิบตำรวจตรีสุภชัยศรีอ่อนเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษได้เดินทางไปยังบ้านป่าซีในซอยกิโลหนึ่งซึ่งเป็นย่านซ่องโสเภณีชื่อดังของมหาชัยเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2530 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาทันทีที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปถึง และพบกับนายเจี๊ยบหนึ่งในสองฆาตกรไอ้วายร้ายเมื่อเห็นตำรวจก็โดดเข้าบ้านป่าซีมุดเข้าอุโมงค์ใต้ดินซึ่งป่าซีมีไว้นำหญิงเข้าไปหลบเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสิบตำรวจตรีสุภชัยศรีอ่อน เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเห็นดังนั้นก็ตามประกบติดแต่ห้องอุโมงค์ดังกล่าวถูกปิดตายจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้แฉลงงัดจนทำให้ปลายแฉลงไปถูกนายเจี๊ยบเข้าจนต้องยอมจำนน คลานออกมาจากที่ซ่อน และจนมุมเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกคุมตัวมายังสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองสมุทรสาครจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยพันตำรวจโทไวยพจน์โชติธาดาสารวัตรสอบสวนหนึ่งในเจี๊ยบผู้ต้องหาได้เปิดเผยว่าตนชื่อนายวิชัยหรือเจี๊ยบเพสินอายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 3 ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีทำงานเป็นแมงดาคุมซ่องอยู่ที่บ้านป่าซีในซอยกิโลหนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร ในวันเกิดเหตุคือ วันที่ 22 มกราคม 2530 ช่วงเวลาหัวค่ำนายไต้บุญได้มาขึ้นห้องกับเด็กในบ้านป่าซีโดยขึ้นกับนางสาวนกหลังจากขึ้นห้องออกมาได้มานั่งพักที่โซฟาหน้าซ่องซึ่งตนก็นั่งอยู่ก่อนในลักษณะที่คุยกันนายไต้บุญได้ชวนตนดื่มสุราตนจึงชวนไปดื่มที่ร้านอาหารเพลินบริเวณห้องแถว ในสถานีขนส่งจังหวัดสมุทรสาครโดยสั่งเหล้าและกับแกล้มคือเป๊ะซะปลาช่อนมากินหลังจากกินจนได้ที่ก็ชวนกันมากินต่อที่ร้านอาหารวันซึ่งอยู่ปากซอยทางเข้าซ่องกิโลหนึ่ง สั่งเบียร์มากินกันต่อในระหว่างที่ดื่มกินอยู่นั้นช่วงหนึ่งที่นายไต้บุญเผลอ ตนจึงแอบเอายานอนหลับ ใส่ให้นายไต้บุญกิน2 เม็ดเป็นผลให้นายไต้บุญอยู่ในอาการสลึมสลือตนจึงไปตามนางสาวรุ่งหญิงในซ่องบ้านป่าซี ให้มาเกลี้ยกล่อมให้นายไต้บุญไปพักผ่อนที่โรงแรมเกษมโฮเทลซึ่งอยู่ไม่ห่างจากซ่องเท่าไหร่นักเมื่อเหยื่อตกลงนั่งสามล้อไปด้วยกันนายเจี๊ยบก็ไล่นางสาวรุ่งกลับแล้วนำเหยื่อไปเปิดโฮเทลนอน ในระหว่างที่นายไต้บุญนอนหลับ นายวิชัยหรือเจี๊ยบได้เดินทางมาตามนายแผนซึ่งเป็นคนบางน้ำจืดและเป็นแมงดาคุมซ่องอยู่ย่านทางรถไฟก็ชวนไปร่วมสังฆกรรมด้วย ฝ่ายนายแผนเมื่อเพื่อนชวนก็ไม่ขัดศรัทธาเพราะเรื่องทำชั่วแล้วขอให้บอกจึงเดินทางไปโรงแรมเกษมโฮเทลด้วยกันเมื่อไปถึงก็ช่วยกันประคองเหยื่อซึ่งอยู่ในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่น ลงมาจากโรงแรมเกษมโฮเทลเรียกรถสามล้อเครื่องว่าจ้างให้ไปส่งปากทางเข้าวัดปากบ่อตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเมื่อถึงที่เปลี่ยวสองฆาตกร ก็บอกกับโชเฟอร์ตุ๊กๆว่าบ้านของตนต้องลงเรือไปอีกให้จอดส่งที่เพิงหลังคาจากก็แล้วกัน โชเฟอร์ซึ่งปกติก็กลัวโดนจี้อยู่แล้วไม่รอช้าส่งเสร็จก็เปิดแนบกลับทันทีหลังจากตุ๊กตุ๊กพาหนะกลับไป สองฆาตกรก็ประคองเหยื่อซึ่งยังอยู่ในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นเข้าไปในป่าละเมาะและวางลง ฝ่ายทางด้านนายไต้บุญซึ่งพอจะรู้ตัวตื่นขึ้นมาบ้างแล้วเมื่อถูกวางลงก็ลุกขึ้น ด้วยจะถามว่าที่นี่ที่ไหนในจังหวะนั้นเองนายวิชัยหรือเจี๊ยบก็ต่อยสวนโครมจนนายไต้บุญต้องล้มทรุดลงไปอีกจากนั้นทั้งสองฆาตกรก็ช่วยกันเตะและกระทืบจนเหยื่อสลบแล้วนายเจี๊ยบก็ถอดกางเกงนายไต้บุญควักเงินจำนวนหนึ่งส่งให้ในแผนแล้วใช้กางเกงรัดคอนายไต้บุญจนหมดลมหายใจจึงก้มลงไปถอดสร้อยคอทองคำหนัก2 บาทพร้อมพระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์ของเหยื่อติดมือไป และยังบอกให้ในแผนซึ่งได้เงินจากกระเป๋ากางเกงไปส่วนหนึ่งแล้วปลดนาฬิกายี่ห้อมิโดออกจากข้อมือเหยื่อ ส่วนตนเอง ล้วงเอาเงินสดจากกระเป๋าเสื้อซึ่งเป็นเงินจำนวน 4,900 บาทและทั้งสองก็แยกย้ายกันหลบหนีไปโดยนายเจี๊ยบได้เปิดเผยว่าตนเองหลบไปขายทองที่ประจวบเอาสร้อย2 บาทแลกเป็น1 บาทแล้วเอาเงินคืน 4,000 บาท จากนั้นบึ่งไปบ้านแฟนที่จังหวัดกระบี่แต่ไม่พบแฟน กอบกับทางมหาชัยไม่มีข่าวอะไรจึงได้ย้อนกลับมาพบกับนายแผน และถูกจับในที่สุด และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคม 2530 ในท้องที่สภ.สมุทรสาคร ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ